บอกหอยจูบบอกหอยจูบ อืมตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
เด้อเด้อ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อ ฮะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย ผสมกันนี่เนาะ
โอ้เจ้าบ่บอกยาย
โอ๊ย
ยายหลามาหอดแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้จะตาย
มันมากินแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ลองลงสองตีนสองมือ อืมไม่ทะละ
ยังรถจิบ่ถอยติ
แล้วเราย่านรถรถถอย
ยัง ฮะอ่ะ
มามานั่งข้างคอยนี่
ว่าเถอะ มาเด้อมาเด้อกินบักหอย
แล้วเราบ่อยาก
เบียร์สองส่วน
ก็แล้วเด้มีคนใส่
พี่มานั่ง
นั่งเหงา
อืม
เขาไปเบิกกันมาหอดแล้วสู
อืมกระบวนทันมีเนี่ยบางทีหอยยังเบิกบ่ได้เนี่ย
เอ้า เขาสั่งบักหอยเขาก็ได้สิแต่
นี่เดี๋ยวบักหอยอ่ะ ห้าสู
อืมคนนั้นนั่นอยู่
อ่ะ
อืมนั่งลง
นั่นลาบซีนเด้อ
บอกเอาของมาให้มึงดู
ยาย ยายลาบซีนกินได้เลย
บอกเอาของมาให้แนวสั่นบ่ ซื้อของจาก
อืม
เอามีสำนี่ล่ะก็ได้ยกมาวันนี้มันก็มีอีกกล่องหน่อยนึงอยู่
เอาย้ายคนหิวของเอาของมาส่ง
เฮียนพุ่นแล้วเฮียนนะเขามาส่งนี่เขามาส่งนี่
นะ
อย่างเอาเว้ยกินรสว่ะ
อร่อยมาก
หอยจูบหอยจูบ
นี่บอกที่มันเอามาส่งแต่
ยาย
อืม
นี่ล่ะ เอา คือไม่แม่เป็นบ้าติ
ไม่เป็น
ลืม มันเอามาส่งหมู่บ้านนี่บอก
คือบ่ใส่ตะไคร้เนี่ยวะ
ใช่แล้วเนาะ
ใครอยู่
ได้แล้วขอเอา
เอา
ใครอยู่
ทีมแล้ว
ส่งตอนไหน
เอาทิ้งแล้ว
ที่หลานมันบอก
เอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลย
ทิ้งเลยคุณหมอ
โอ้ยบาดท่านนี่ละ
อืม
มันบ่ได้หยังแท้
เอาได้ดาบ่ หกสิบเป็นอืม กินได้นี่
มันอ้วนเหรอ เขาไปเงี้ยแต่
เขาไปสั่งอีกบ่
จะลองโทรสั่งมันดู
เนี่ย
บอกไหนเอาใส่ถามนะ
ไม่ต้องถาม
เชียงน้ำแดง มีคนมาส่งมันบอก
มีคนมาส่งมัน
เออเขาต้องถามแบบนี้เพราะว่ามันเสียมาจะใส่
แสดงว่าบ่พอ บ่พอกินแน่เนาะ บ่คุ้มมันบ่คุ้ม
มาส่งคนเลยมาถึง
อืม มันเลยบ่มาถึง
เอามันยังสามถุงอยู่หมู่บ้าน
นี่แม่
เอาถุงเดียว
นี่คือการ การยังค่ะ อืม หอยยังไม่รู้ยังไงแบบ แซ่บนี่แม่บ่หยาบนะ แม่น โอ้ยาย แกคุณรู้เขา
คันหัวมันบ่หยาบ
แซ่บมากเลย
เลี้ยงเอา หอยนี่เขาเลี้ยงเอาเด้
สูมึงลูกสูสูมึงลูกสูด้วยน่ะมึงลูกสู
หอยยังอร่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
จอยใจฝ่าวเด้อจอยเด้อ นี่เขาดังน้องเด้อ
นี่เดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวนะ
นายเขาดังน้องคักได้นั่นน่ะ
มึงมึงติดใจติดใจติดใจ
วันนี้กินข้าวกับอะไรวันนี้มี
ต้มหอย
ต้มหอยเนาะ
อืม
ต้มหอย
ต้มเค็มบ่
ต้มจะเข้าที่หลับ
แล้วก็คั่ว
จิ้มกันบ่
ขัวหมู
ต้มบ่เป็นเลย
แม่ไปต้มกันนะ
แล้วก็
เอาน้องมา เอาเหรอคะ
มามา
เอามีดมาให้หน่อย
ลุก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 
มันทำตรงนี้แหละ
ไม่ปั้นทองอ่ะ
เอามีดมา
โอ้ยสิเฮ็ดกินยามใดสู
อืมแป๊บเดียว
เฮ็ดยามนี้สิกินยามใด
แป๊บเดียว
<laughs>
ต้มข้าวเหนียว ไปจับ
มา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 กินข้าวกินข้าว มากินข้าวนี่เด้อยังหอมเด้อ
แจ่วอะไรเนี่ย
แจ่วอหย่างวะ
แก้วอันพริกซื่อๆเนี่ย
มันไม่ตะขอยกยางเขาจะเป็นในบ้าน
มากินข้าว หึ เป็น เอาข้าวเหนียวนะนี่นะ
พี่ข้าวเหนียว
ซี่ซี่จกนะจกข้าวเหนียวนะซี่
มันก็พ่อเป็นบอก
จกโลดจกโลดเอา
โอ้ย เป็น
เอากินกินกินเลยเด็กๆ เฮ้ยกระจกรถ มันบ่เลิศดอก จับบ่รถ
เขาอย่าง
ฉีกเอาฉีกเอา
บ่แล้วหวาน
ไปน้ำ
หวานใส่บ่แล้ว
สองสองร้อยลิตรไปจักโล
ใส่ห้าโลหมด
ไปสิบห้า
บ่ใส่สิบห้า
อย่าง
โลแล้วก็
อ่ะกินกินกินก่อนมามากิน <laughs> แซ่บป่ะ
หันหน้าออกมา
อืม
กินมันสิค้าคอ
เอาอะไรนะเอาให้
อาดบักฮุงไหม ฮุงสุก อืม กิน โอ้ยมีตัวงามๆเว้ย มันหวานบ่ยาย มันหวานบ่นี่ โอ้โอ้ยมันสิเละแล้วเบิดแล้วนี่ มันสิเละแล้ว มันสุกโดนละ เจ้าก็บ่กินติ จะพูดไว้ยังซะ <laughs> โอ้ใส่หน้ามันนี่หดผักน้ำเนาะมันก็ โอ้ยเอาไปหลายหลายมันสิกินบ่เบิด
เอาเอาว่าพักตั้งใจนั่นน่ะ ฮะ
โอ้ย
นี่กินว่าพักตั้งใจ
ผักสั่งใส่บ่เอาจักหน่อยก็ได้นะ
มีน้ำพี่พักแต่ละนอกละแน่เพิ่นมีแนวใส่มาเก็บเอาโลด
บ่
ตั้งใจนั่นว่านี่เก็บ เอาตามมาหดไปได้หดผู้เมื่อไม้น้ำบ่มี
โอ้อันนี้มันเป็นปลาติยายนี่ เป็นปลาตินี่ ต่อมาแต่พุ่นแต่บ้านบ่น้อยพุ่นบ่นี่ปลาตัวนี้นะ บ่ จังได๋เขาก็สิ จังได๋เขาก็สิบ่ถางเอาเบิดตินี่ จังได๋เขาสิบ่ถางเอาเบิดตินี่
ทางนี้เขาห้ามแล้วว่าให้ทาง
โอ้ เป็นที่ป่า อยู่บ้านบ่อน้อยก็เหลือแต่บ้านซุมหมู่นี่ล่ะหลังบ้าน ทั้งทั้งอื่นเขาก็ถางเอาเบิดแล้ว <laughs>
ทางที่น้อยก็บ่ดอกบ้านมาหน่อย
เนี่ยอย่างนี้ก็จะไปไปนำกันไปสิไปส่งนำกันย้ายอยู่นี่แหละบ่ต้องไปดอก
ไปใส่
มีอยู่มีนิดๆหน่อยๆเอาเอาให้จักหน่อยก็ได้ก็ได้ <laughs>
มาสิเสียหลาย
เออ ว่าบักเหนือมันเข้ามา ขี่รถไกลบ่แม่นทางนี้ <laughs> มันแม่นทางอยู่บ่เหนือแม่นมัน <laughs> มันก็น้อยแต่
เขามามันสบายอยู่ดอกแต่ว่ามันใหญ่เขามาเขามายาก ใส่เอา